สวัสดีครับ มาพบกับช่องอ้ายชัด วัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผมพี่น้อง มื้อนี้อ้ายชัดก็ได้แนวกินแบบ ง่ายๆเลยครับพี่น้อง หาซื้อของเก่ากลับมาพ้อร้านไก่ย่างครับพี่น้อง ครับบรรยากาศมันก็เริ่มมืดแล้วเนาะ ย้าน ย้านบ่ทันเฮ็ดให้พี่น้อง ได้เบิ่งเนาะ ก็เลยซื้อไก่ย่าง ปิ้งหนังมันมาครับเฮ้ย อันนี้ซื้อถั่ว ถั่วพอดีหาซื้อของเก่าผู้เฒ่าเพิ่นเก็บถั่วมาขายเนาะพี่น้อง ก็เลยซื้อซอยเพิ่นจักสองกำ ยี่สิบบาท มีไข่ต้มด้วยนะ ฟองหนึ่งครับผม อันนี้คุณแม่เฮ็ดไว้ท่าแล้ว ปลาร้าสับผัดไข่ครับผม ของแซ่บเนาะ ผมก็กินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับพี่น้อง ย้านบ่ทันพี่ ย้าน ย้านตะเว็นมันตกดินเนาะ นี่ข้าวเหนียวก็อุ่นแล้วล่ะ ร้อนๆจักหน่อยอยู่ <coughs> ถ้ามักกะ มัก อ้ายชัดกะฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับผม กดไลค์ กดคอมเมนต์ครับผม กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง เวลาอ้ายชัดลงในคลิปใหม่ๆไป มันจะได้ขึ้นหน้าฟีดพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คนแจ้งเตือนว่า เออ ว่าอ้ายชัดก็ได้ลงคลิปแล้วเด้อ เวลาเท่านั้นเท่านี้ พี่น้องก็สู่ผู้สู่คนก็สิได้เข้ามาเบิ่งหาให้กำลังใจอ้ายชัดเนาะครับผม มื้อนี้อ้ายชัดก็ไปซื้อของเก่านะครับ ตามหมู่บ้าน แดดก็ร้อนๆพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านบางคนก็เว้าง่ายเนาะครับพี่น้องเนาะ เออ ซื้อ ซื้อง่ายขายคล่องเนาะ บางคนก็เว้ายากเนาะ ก็หาว่าเราซื้อแบบนั้นแบบนี้ซื้อถูกเนาะ เอ้า คนเราถ้า เฮ็ดแล้วมันบ่ได้กำไร เราสิเฮ็ดไปเพื่ออิหยังครับผม ก็คือจั่งพ่อค้าแม่ค้าล่ะ ขายของนำตลาดนัดล่ะ เขารับวัตถุดิบมาขาย เราก็ไปขายอยู่หน้าตลาดนัด ให้คนมาซื้อเราก็เอากำไรแม่นบ่ครับผม มันเป็นจั่งซี้ล่ะครับ มันเป็นห่วงโซ่กันไปจั่งซี้ ซื้อมาขายไป แต่ชาวบ้านบางคนก็ว่าเรา เราซื้อน้อย เราซื้อได้ถูกแม่นบ่ล่ะ เออ ทุกคนน่ะที่หาซื้อของเก่าแบบอ้ายชัดนี่ ก็ซื้อในเกณฑ์เดียวกันล่ะ บ่มีผู้ใดซื้อ ซื้อแพงกว่านี้อีกแล้ว เพราะว่าเนื่องจากเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ มันก็น้ำมันก็แพง อิหยังค่าครองชีพก็แพง อิหยังทุกอย่างเนาะครับพี่น้อง โอ้ ฝูงบินต่ำนี่เนาะ มาตลอด มามามากินนำกันกับอ้ายชัดเด้อครับพี่น้อง มาพ้อครับบรรยากาศยามแลงเนาะ พระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าเรียบร้อยแล้วครับผม มาก่อนกินเนาะครับพี่น้องเนาะ ความเชื่อของอ้ายชัดเนาะ แต่งผ้าขาวให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับผม มาเด้อ กินข้าวกับลูกกับหลานครับ ปิ้งไก่น้อยเนาะ หอยเพิ่นเนาะ นี่ นี่ <coughs> ให้ลูกให้หลาน ค้าขายร่ำรวยเด้อ เป็นกำลังใจ ไปใดมาใดก็ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย มา ขออนุญาตใส่มือนะครับผม แต่ก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วครับ คนอีสาน ต้องใส่มืออยู่แล้วครับผม กินมันจังค่อยมีอรรถรสเนาะครับพี่น้องมา ปลาร้าสับผัดใส่ไข่ ฝีมือคุณแม่ครับ คำใหญ่ๆมา อืม อืม การซื้อของเก่า ผู้ใดก็เว้าเป็นปากเสียงเดียวกันพี่น้องเอ้ย วงการซื้อของเก่าอะ ปลาตัวเดียว เฮ็ดให้ทั้งหมู่เบิดน่ะเน่า เน่าทั้งของครับพี่น้อง นี่ล่ะคำคมสุภาษิตเพิ่นว่า คนที่เฮ็ดดีเขาก็ว่าดีครับ คนที่เฮ็ดบ่ดีไปซื้อของเขาแล้วก็ไปขโมยของเขานำบ้านจั่งซี้ครับ มันก็เลย เฮ็ดให้ความเชื่อถือของชาวบ้านมันน้อยลงนะ ว่า คนที่ซื้อของเก่าน่ะ ส่วนมากเขาจะตีเหมารวมเนาะ ลักของเขา อืม แต่อ้ายชัดนี่ไปบอกทุกบ้านนะ ชัดบ่เคยลัก อ้ายชัดจะอยู่แต่หน้าบ้าน อ้ายชัดจะบ่ย่างเลาะรอบบ้านเขา อ้ายชัดจะบอกว่า มีขวดมีพลาสติก มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ขนออกมา อ้ายชัดซื้อบัด อ้ายชัดก็บอกจั่งซี้ ผมบ่ย่างเลาะบ้านหลังบ้านหรอกครับ ผมย้านของหมู่เจ้าหาย แล้วโทษผมอยู่ คือมันอยู่ในจิตใจใต้สำนึกของผมเนี่ย พ่อแม่นี่ปลูกฝังผมมาแต่น้อย ไปบ้านผู้ใด อย่าลัก อย่ามือไว อย่าไปเด็ดนั่นกินนี่กินนี่นั่นคนนั้นคนนี้ โดยที่เขาบ่ทันได้เว้า ถึงเขาเอิ้นเรากินเราก็บ่เป็นหยัง เราก็บ่ได้เห็นได้กินปานนั้นเนาะ เราก็ว่า บ่เป็นหยังกินมาแล้วครับ เออครับ ก็ตอบไปโดยแบบเป็น มารยาท อ้ายชัดนี่เป็นคนฉะเชิงเทรา เกิดอยู่สนามชัยเขต เกิดอยู่บ้านนาเยา เกิดอยู่ บ้านนายาว สมัยแต่กี้ เขาตั้งชื่อว่าบ้านนาเยา หม้องอ้ายชัดอยู่นี่ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครับ บ้านของอ้ายชัดนะ บ้านเกิดอ้ายชัดเลย แต่อ้ายชัดเป็นคนอีสานครับผม <coughs> พ่อผมเป็นคนสระบุรี ลพบุรี ใหญ่มาญ้อนปลาร้าสับกับบองปลาแดกพ่อกับแม่เฮ็ดให้กิน อ้ายชัดภูมิใจ คือว่าอ้ายชัดได้ มาอยู่ เบิ่งพ่อกับแม่ครับ แล้วก็ สืบสาน อาชีพของเก่าที่เคยเฮ็ดสมัยเรียนกับเพิ่นมาแล้ว มาต่อยอดต่ออีก หาซื้อของ เอากำไรมาแบ่ง ซื้อกับข้าวจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวครับ เลี้ยงพ่อกับแม่ เบิ่งพ่อกับแม่ไปนำเนาะ <coughs> ผู้ใดจะมองว่าอ้ายชัดสกปรกก็ช่าง แต่อ้ายชัดเฮ็ดแล้วมันได้เงิน มาซื้อจ่ายใช้จ่ายในครอบครัวอ้ายชัดก็เฮ็ดได้เบิดล่ะ บ่เลือกงานหรอกครับ อืม อืม แซ่บ ปิ้งหนังก็แซ่บ ปลาร้าสับผัดใส่ไข่ก็แซ่บ พ่อแม่ชัดสอนผมมาตลอดตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะ คนเราเกิดมาครบสามสอง <coughs> หากินได้ อย่าไปโทษตัวเองครับ ตราบใดที่เรายังมีแรงเนาะพี่น้อง สู้ไปตั่ว นี่ล่ะเสียงธรรมชาติแท้แท้เด้อพี่น้อง ชัดก็ ฝากเป็นกำลังใจพ่อแม่ทุกคนน่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลย มาสร้างพลังบวกทุกๆมื้อครับ เพื่อให้เรามีแรงสู้ต่อไป อืม น้ำหมักหินพี่น้อง สักมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งปัญหานั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เฮ็ดให้เราผ่านพ้นไปได้ครับผม เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเอง อันนี้ไข่สมุนครับผม ป๋อง ป๋องเอา ป๋องเอา เอา เอากัน อาทิตย์ก็มืดลงมืดลงครับพี่น้อง ไป เฉยๆ อืม ไปเลย มากวนพ่อ ยังสุภาษิตนะคำคมที่ว่า แข่งเรือน่ะแข่งได้ แต่ว่าแข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้ครับ สู้ไปครับผม ด้วยมือเฮานี่แหละ <coughs> เฮ็ดหาสร้างไป มีกินมีใช้ทุกมื้อ มีใช้จ่ายทุกอย่าง ใช้หนี้ใช้สิน มีความสุขครับ ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ครับ สำหรับอ้ายชัดนะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ บางจังหวัดฝนก็ตกหนัก บางจังหวัดก็แล้ง ก็ ก็อยากให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คน สู้ๆครับ เดี๋ยวปัญหาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> อ้ายชัดก็ขอตัว ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามัก ก็กดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับผม กด ซับสไครบ์ บ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับพี่น้อง พระอาทิตย์ได้รับขอบฟ้ามืดลงมืดลงแล้วพี่น้อง สำหรับกะ มื้อนี้อ้ายชัดก็ขอตัวลาพี่ลาน้องสู่ผู้สู่คนไปแต่เพียงแต่เท่านี้แล้วครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ